สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับรายการข่าว 360 องศา กับดิฉัน นางสาวสโรชามียัง นักประชาสัมพันธ์จากงานประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ค่ะ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น มีข่าวกิจกรรมดีๆอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ รู้กันหรือยังคะ ว่าคณะแพทย์ของเราได้ยกระดับความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว จะเป็นความปลอดภัยเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันจันทร์ที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2559 ณ ห้องอติเรก ณ ถลาง แพทย์หญิงกัญญิกา ชนิประสาท รองคณบดีฝ่ายการคลังและบริหาร เป็นประธานในการประชุมระบบ Access Control เพื่อเชิญบุคลากรในคณะแพทยศาสตร์ มาร่วมทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ Access Control พร้อมทั้งรับฟังปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ของหน่วยงานที่เริ่มใช้ระบบ Access Control ตามที่ได้มีโครงการปรับปรุงระบบรักษาความปลอดภัยใหม่ทั้งระบบ โดยติดตั้งระบบ Access Control ทั่วทุกจุดภายในคณะ การยกระดับครั้งนี้เรียกได้ว่าเพื่อรองรับค่านิยมของคณะแพทย์ในข้อที่ว่ามีจิตสำนึกด้านความเสี่ยงและความปลอดภัย นับว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเลยค่ะ มีงานอบรมดีๆสำหรับบุคลากรชาวคณะแพทย์อีกครั้งค่ะ จะเป็นงานอบรมอะไรนั้น เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2559 ณ ห้องประชุมอาคารเฉลิมพระบารมี ชั้น 12C คณะแพทยศาสตร์ ภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดการอบรมเรื่อง Common Problems in Radiology Made it Easy เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ อันได้แก่ รังสีแพทย์ แพทย์ใช้ทุน แพทย์ประจำบ้าน และพยาบาล ได้เพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจ เพื่อที่จะได้นำมาใช้พัฒนาการรักษาผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม นับว่าเป็นงานอบรมที่ดีเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรชาวคณะแพทยศาสตร์ ขอปรบมือให้กับผู้จัดงานค่ะ เรามีภาพบรรยากาศการเข้าเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ 3 จังหวัดชายแดนใต้ จะเป็นใครมาเยี่ยมนั้นไปชมภาพกันได้เลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2559 พลตำรวจตรีมณฑล เงินวัฒนะ รองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินทางมาเยี่ยมมอบกระเช้า และให้กำลังใจกับตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุถูกคนร้ายซุ่มยิงในพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ก่อความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ที่ได้มาพักรักษาตัวที่อาคารเฉลิมพระบารมี โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ พร้อมทั้งได้เข้ามาสวัสดีปีใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนรัตน์บุญเรือง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ขอให้เหตุการณ์สงบลงได้ในเร็ววันค่ะ ในเดือนที่ผ่านมามีหน่วยงานมาเยี่ยมชมดูงานโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ จะเป็นหน่วยงานจากที่ไหนนั้น เราไปติดตามชมข่าวนี้กันได้เลยค่ะ วันพุธที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2559 ณ ห้องประชุม 203 ทีมแพทย์และพยาบาลจำนวน 10 ท่าน จากโรงพยาบาลทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มาเยี่ยมดูงานหน่วยชีวันตาภิบาล ในเรื่องระบบการดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ซึ่งต้องมีการดูแลและการจัดการที่ถูกต้องในระยะก่อนเสียชีวิตให้จากไปอย่างสงบ ปราศจากอาการทุกข์ทรมาน ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลทุ่งสงที่ให้เกียรติมาดูงานที่หน่วยชีวันตาภิบาลของเราค่ะ หวังว่าในครั้งหน้าคงได้มีโอกาสต้อนรับอีกนะคะ และแล้วก็ถึงคราวเปลี่ยนแปลงของคณะแพทย์ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการสรรหาคณบดีคนใหม่ วันนี้เราเอาความคืบหน้าขั้นตอนการสรรหามาฝากทุกท่านค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมข่าวนี้กันได้เลยค่ะ วันพุธที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2559 ณ ห้องเกษม ลิ่มวงศ์ คณะกรรมการสรรหาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ นำโดย รองศาสตราจารย์ ดร.ชูศักดิ์ ลิ่มสกุล อธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดประชุมขั้นตอนการสรรหาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ เพื่อชี้แจงรายละเอียดวิธีการสรรหาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ และรับฟังความคิดเห็น พร้อมทั้งศึกษาข้อมูลจากบุคลากรในคณะแพทยศาสตร์ที่เข้าร่วมประชุม คณบดีคณะแพทย์คนต่อไปจะเป็นใคร เรามาร่วมลุ้นติดตามกันได้ค่ะ ระหว่างนี้บุคลากรชาวคณะแพทย์ทุกคนขอให้ทำงานอย่างเต็มความสามารถเพื่อพัฒนาคณะของเราต่อไปค่ะ เวทีสุขภาพในเดือนมกราคมที่ผ่านมา จะมีการให้ความรู้ในหัวข้ออะไรบ้างนั้น เราไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เวทีสุขภาพประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2559 วันพุธที่ 13 มกราคม มีการเสวนาเรื่อง ลูกเชื่อฟังพ่อแม่สร้างได้ โดยอาจารย์แพทย์หญิงจุฑามาศ วรโชติกำจร จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ และวันอังคารที่ 19 มกราคม มีการเสวนาเรื่อง เรื่องน่ารู้ศัลยกรรมความงาม โดยอาจารย์นายแพทย์นิติ ถาวรานุรักษ์ จากภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก่อนจากกันวันนี้ ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยรายนามผู้บริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ประจำเดือนมกราคมค่ะ และพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการข่าว 360 องศาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ